อันที่จริงพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงเป็นเจ้าชีวิต แต่ในกรณีนี้พระองค์มิได้ทรงลงโทษประหารชีวิตผู้ใดเลย แม้แต่พระยามหามนตรี ซึ่งมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ในเรื่องถวายความปลอดภัยแด่พระมเหสี เมื่อบกพร่องต่อหน้าที่ ก็มีโทษถึงตายตามกฎมนเทียนบาน แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ และน้ำพระทัยที่ไม่ทรงครึ่งเครียดพยาบาท ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงลงโทษไปตามความผิด ในข้อที่พระยามหามนตรีไม่ทูลตามความจริงเป็นประการสำคัญเท่านั้น พระยามหามนตรีต้องโทษอยู่3 ปีจึงพ้นโทษ กลับเข้ารับราชการอีก ต่อมาได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาพิชัยสงครามเจ้ากรมอาสา ส่วนไอ้เถอะ ข้าช่วงใช้ของพระองค์เจ้าเทวันอุทัยวงศ์ ผู้ประดาน้ำหาพระศพนั้น ทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เบิกตัวเข้าเฝ้า และพระราชทานเงินเป็นความชอบ10 ช่าง หลังจากนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงตั้งพระทัยบำเพ็ญพระราชกุศลให้แก่พระมเหสีและพระราชธิดา แม้จะมิได้คลายความโศกเศร้า แต่ก็ยังคงถือเป็นกิจวัตรของพระองค์ในการที่จะเสด็จไปเยี่ยมพระศพ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระโกศ ตลอดเวลาที่พระโกศประดิษฐานอยู่ณหอธรรมสังเวชเป็นเวลา9 เดือนเศษ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโทมนัสเนื่องจากการสิ้นพระชนของพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์และพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากันนาภรณ์เพชรรัตน์เป็นอันมาก ทรงพระอาลัย ถึงกับในบางวโรกาส ได้เสด็จไปทรงเปิดพระโกศทอดพระเนตรพระศพพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ และทรงแสดงพระอาการโศกสลดรันทดพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง เจ้าจอมมารดาแพรจึงได้จัดให้เล่นละครเรื่อง ลักษณวงศ์ ตอนลักษณวงศ์เปิดพระโกศนางทิพเกสร โดยนำบทร้องตอนนี้มาร้องในละครว่า
ส่วนพระจอมหลักโลกยิ่งโศกเศร้า เสด็จเข้าเคียงโกศไม่ไหวหวัง ชักวิสูตรรูดรายพระชายบัง พิลาบหลังชนเนตรลงเนืองนอง เปิดพระโกศมิ่งมีพิษพักโศกสลักสวงไม่หรือไทยมองสะอื้นอ่อนกอนกอดพระโกศทองชนละเนตกต้องพระปรางนาง เอาผ้าทรงลงเช็ดชลเนตรภูวเรศมิได้คิดอ่างคณา สะอื้นโหยโรยแรงตั้งแสงพลางโอ้ว่าปรางแม่ยังอุ่นละมุนมือ
เมื่อได้ทรงฟังบทละครร้องดังกล่าวแล้ว พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงถึงกับทรงสั่งมิให้ร้องต่อไป การสิ้นพระชนของพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นั้น ทำให้เกิดปัญหาในการออกพระนามในประกาศทางราชการ เนื่องจากยังไม่มีการสถาปนาฐานันดรศักดิ์แห่งพระมเหสีแต่ประการใด ดังนั้น จึงมีการออกพระนามเป็นลำดับ ดังนี้ วันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2423 กรมหมื่นนเรศเข้าไปเฝ้ากราบบังคมทูลด้วยพระนามพระองค์เจ้าสุนันทา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ใช้ สมเด็จพระนางเจ้าอย่างสมเด็จพระนางโสมนัส ดังนั้น จึงออกพระนามว่า สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ หลังจากนั้น จึงมีรับสั่งว่า พระนามนั้นให้ใช้แต่สมเด็จพระนางเธอ และใช้ภาษาอังกฤษว่า Princess ส่วนสมเด็จพระนางเจ้านั้น ให้ใช้กับคำว่า Queen ในภาษาอังกฤษ ดังนั้น จึงออกพระนามว่า สมเด็จพระนางเธอสุนันทากุมารีรัตน์ ต่อมา ในวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2423 ทรงเปลี่ยนพระนามจาก สมเด็จพระนางเธอ เป็น สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ หลังจากนั้น จึงได้รับการเฉลิมพระนามาภิไธยเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี ความรักความอาลัยที่เคยมีต่อสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นั้น มีอยู่อย่างมิเปลี่ยนแปลง บางคราวทรงรำพึงกับผู้ใกล้ชิดพระยุคลบาทว่า ทรงรู้สึกว้าเหว่เหลือเกิน งานพระเมรุพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ และสมเด็จเจ้าฟ้ากัณณาภรณ์เพชรรัตน์ เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2424 และพระราชทานเพลิงพระศพในวันที่ 16 มีนาคม ปีเดียวกัน ณ ทุ่งพระสุเมรุหรือท้องสนามหลวง นับว่าเป็นงานพระราชพิธีใหญ่โตสมพระเกียรติยศอย่างยิ่ง ในงานพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพระสูตรและพระปริตรต่างๆลงพิมพ์ผูกเป็นเล่ม เพื่อเป็นหนังสือสวดมนต์เพื่อพระราชทานแจกไปยังพระสงฆ์ทั่วทุกพระอาราม และพระราชทานแก่ผู้ไปร่วมในการพระราชทานเพลิงพระศพจำนวน 1,000 เล่ม ถือว่าเป็นประเพณีพิมพ์หนังสือแจกงานศพเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำของชำร่วยสำหรับพระราชทานแจกแก่บรรดาเจ้านายและขุนนางข้าราชการหลายประการ เช่น เชิงเทียนทำด้วยแก้วใส มีโป๊ะไฟครอบ ตัวโป๊ะสลัก งานพระเมรุสกร นอกจากนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำตาลปัตรพระ ลงนามาภิไธยย่อสกรเป็นเครื่องสังเค็ดด้วย และที่สำคัญ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสั่งทำโคมไฟระย้า สลักข้อความ งานพระเมรุสกร แขวนบนพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ยังปรากฏอยู่จนทุกวันนี้ นอกจากนั้น ประเพณีทำบุญในงานศพ50 วันและ100 วัน ก็เกิดขึ้นครั้งแรก คราวงานพระศพของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ด้วยเช่นกัน